ขบวนที่อยู่ข้างหน้านะครับเป็นขบวน วัดแจ้ มากมายนะครับ คือความร่วมมือร่วมใจของอำเภอนาตาลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีไกลกันกับอำเภอเขมราฐบุญปากแซงบุญประจำปีนะครับเป็นงานอันยิ่งใหญ่เด้อไปเที่ยวงานบุญปากแซงที่อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นอำเภอ ซึ่งแยกตัวออกจากอำเภอเขมราฐนะครับอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ ไม่น้อยหน้าอำเภอใหญ่ๆเลยนะครับพร้อมเพรียงความพร้อมพรั่งของหัวหน้าส่วนราชการ ของหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับพี่น้องจากทุกหมู่บ้านนะครับร่วมกัน พร้อมกับ
และให้กำลังใจกับทีมงานถ่ายทอดสดทุกสื่อทุกสำนักข่าวด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ สุดยอดมากครั สุดยอดมากขอบคุณครับ
ขอบคุณกองเชียร์
We extend our word of encouragement to all people who you come not only just to watch, but you can help us promote tourism in Ubon Ratchathani Candle Festival. As I mentioned earlier that the very last candle float ดูนะครับพี่น้อง ต้นสุดท้ายนะครับ ต้นเทียนต้นสุดท้าย the very very last, the very last นะครับ coming to town
อีกสักครู่อีกสักครู่
จักหน่อย
จังหน่อยนี่คือต้นเทียนประเภท
โบ
เทียนโบราณจากบุตรข้าวปุ้นนะครับ
ราณ ต้องให้คนโบราณแบบดิฉันพูด
เทียนโบราณสวยงามจากบุตร
ขนาดเล็กที่ใหญ่
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล
และส่วนนี้คือจุดที่ 2ครับสำหรับการแสดง
ราชธานีครับพี่น้องครับ
ในชุดนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมการแสดงจากกลุ่มชุมชนวัดแสนสุขในชุด
เป็นพญาเทียนต้นเทียนพรรษาที่ใหญ่ที่สุดในประเภท
รำตำหวายอุบล ราชธานี
แกะสลักจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2567
สวดๆเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะครับ ครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ฟังเสียงปรบมือของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านและก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะขอบคุณ
ใหญ่จริงขอเสียงตบมือขอเสียงเชียร์ดังๆครับพี่น้องครับ
เสียงปรบมือโคบโคบครับพี่น้องโคบโคบเลย
โคบนะคะ
โคบโคบครับ
คำว่าพญาเทียนนะคะดูจากใจกลางลำต้นเทียนเรียกว่าพญาเทียนเปรียบเสมือนหัวใจนะคะ
ครับ ครับ
พญาเทียนอยู่ใจกลางอยู่ภายใต้การแวดล้อมขององค์ประกอบเทียนนี่คือพญาเทียนของบริวารเทียนทั้งหลายนะคะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดและเป็นส่วนที่ช่างเทียนจะพิถีพิถันแล้วก็กรีดให้คมลึกการคมลึกนั่นก็คือการใส่ใจเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้อง
Our celebration here in Ubon Ratchathani. So I hope you enjoy and you appreciate artwork. And of course, this afternoon, soon as the sun sets by 5, 6, we come back here again and we'll see you again.
Yes, and thank you for พระครูเกษมรัตโนบลเจ้าวาดวัดผาสุการาม ท่านอุดมทราบภาษากลางบ้าง อีสานบ้างอังกฤษบ้าง
และ
ครับ
และก็นานาชาติถือว่าเป็น international mini นะคะ
นี้
จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอ
ครับ ผู้เกียรติทุกท่านนะครับ Thanks for being a part of the celebration and we hope to see you next time next year. If it's not enough, this afternoon you can come and join with the celebration.
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับขอบคุณครับ ขอบคุณเครื่องเสียงที่ดีทีมงานสปิริตครับพี่น้องครับตบมือให้กับทีมงานเครื่องเสียงด้วยครับ
ที่ สาธุชนสำนักสงฆ์ อำเภอ ให้คุณสกุล ขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับเป็นขบวน วัดแจ้ง มากมายนะครับ นี่คือความร่วมมือร่วมใจของอำเภอนาตาล นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีไกลกันกับอำเภอเขมราฐบุญปากแซงบุญประจำปีนะครับเป็นงานอันยิ่งใหญ่เด้อนะครับไปเที่ยวงานบุญปากแซงที่อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นอำเภอ ซึ่งแยกตัวออกจากอำเภอเขมราฐนะครับอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ ไม่น้อยหน้าอำเภอใหญ่ๆเลยนะครับพร้อมเพรียงความพร้อมพรั่งของหัวหน้าส่วนราชการ นะครับ ของหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับพี่น้องจากทุกหมู่บ้านนะครับร่วมกัน ล้อมรำสำหรับ งานแห่เทียนเข้าพรรษาปี 2567โอ้ลูกสาวเมืองอุบลมีแต่คนงามๆมือนี้บ่ยางเนาะไอติมเนาะมือนี้ขับรถเนาะ พอท่ายกวัด มือว่านนี่ก็ยาง มือนี้ขับรถ
This renowned Grand Songkran Festival in Kaeng Sapue and is famous is วัดภูเขาแก้ว and วัดดอนธาตุ
สถานที่ท่องเที่ยวเมืองพิบูลมังสาหารที่ขึ้นชื่อลือซ่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น แก่งสะพือนะครับแก่งสะพือดีกา ปีนี้นะครับเพิ่นปล่อยให้น้ำลดลงนะครับหลายคนไปเที่ยวแก่งสะพือนะครับเล่นน้ำอย่างม่วนซื่นโฮแซวนะครับอำเภอพิบูลมังสาหาร ซาลาเปาก็ขึ้นชื่อนะครับเป็นของฝากที่ลือเลื่อนนะครับของพิบูลมังสาหารนะครับ อันนี้ถ้วยอีหยังครับคืองามแท้ อ๋อถ้วยรางวัล หูอยู่ว่าถ้วยรางวัลรางวัลอย่างน้อยสักดอก อ๋อรางวัลอันดับหนึ่ง อ๋อ อ๋อ นะครับแล้วก็มีขบวนตู้นะครับจาก ไทยบ้านนะครับมีขบวนตู้นะครับสวยๆงามๆนะครับมีเสียงของนั่นตีฆ้องก็ได้อ่ะน่า สดๆกับการแสดงชุดนี้ด้วยนะครับ อ่อนซ่อนบัวเจริญนะครับชุมชนที่มีความเข้มแข็ง ได้ยินเสียงของที่จะงานบุญเนาะไอ้เนาะ ได้ยินเสียงของมันม่วนเด้ งามบุญงามแห่สันดอนงามงานบวชแล้ว ก็จะมีความม่วน งานแห่เขาเวสสันดอนเขาเมืองจังซี่นะ ก็จะมีความม่วนความซื่นครับ เสียงวัดอีกของสองสมัย ขบวนที่กำลังเคลื่อน อยู่ในขณะนี้นะครับ ยังเหลืออีกหลายขบวนครับ เตรียมชมความยิ่งใหญ่ตระการตาของอีกประมาณ 2-3 ขบวนครับ ท่านจะได้ชมนะครับอย่างกระพริบตาแล้วกันนะครับ
ต้อนรับขบวนเทียนจากวัดศรีแสงทองนะคะประเพณีไหลเรือไฟของลาวค่ะ ไหลเทียนจากหน้าประกอบพิธีโดย
<laughs>
From วัดศรีแสงทอง The front is Kinnari Area of woman. The trunk is carved with the enlightenment of the Lord Buddha, and the back is the Lord Buddha also went to spend.
เทียนติดเทียน
จากชุมชนวัดศรีประดู่ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับ งบประมาณในการจัดสร้างต้นเทียนต้นนี้
ขอบคุณ เท่าไหร่คะ
249,499 บาท ได้รับการสนับสนุนจาก
ค่ะ
ทุกภาคส่วนนะครับ ในส่วนของเทศบาลนครอุบลหรือว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด
ค่ะ
วัฒนารถยกอุบลราชธานี
วัฒนา
ห้างหุ้นส่วน J1 Printing ขาโหดการพิมพ์นะครับ และพี่น้องประชาชนในชุมชนวัดศรีประดู่ครับ
และตอนนี้นะคะหลายท่านบอกว่าเทียนงามๆอยู่ข้างหลังเฮานี่ผู้ใดเนาะ
So we're waiting for the show, and the next show, we can see it from far away. It won't be less fascinating than the previous one. I confirm.
ลำทางวาย
ครับลำตังหวาย The dance from the ผู้ไทยเนาะผู้ไทย ภาคอีสาน is
ขอเสียงให้กับการแสดงจากชุมชน
in the mountain area.
ถ้าจะพูดเรื่องการสืบสานประเพณีการรำตังหวายนะคะมีหลากหลายท้องถิ่นซึ่งถือว่าเป็น traditional นะคะ
นิยมการที่ฝนครับ ขบวนการที่ฝนต้อนรับ ขบวนต่อไปนะครับจากวัดศรีประดู่ครับ
ค่ะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับมือว่านี่จุดการแสดงจุดแรกมองนี้ครับสิ้นสุดการแสดงสุดท้ายนี่บ่ายโมงครึ่ง
เมื่อนี้แหละครับ
13 นาฬิกามื้อนี้ล่ะคะ
มือนี่ตอนนี้จะโมงเหรอบ่ายสองกำลังสี่ครึ่งแหละครับโอ้จัดเต็มอีหลี
ท่านพ่อเมือง
ญาตินักท่องเที่ยวมาแล้วบ่จุใจก็เลยจัดใหญ่ๆเลย
ท่านพ่อเมืองบอกว่าสิพยายามกระชับที่สุดบอกว่าบ่ให้เกินบ่ายโมงย่านพ่อแม่พี่น้องหิวข้าว
ครับ
แต่ว่าบ่ายโมง
กินข้าวนะครับผู้แสดงบ่ได้กินข้าว
แล้วผู้พาก
ผู้บรรยายกับบ่ได้กิน
อยู่เป็นหมู่กัน
อยู่เป็นหมู่กันครับอาจารย์ยุ่งข่าวผมนี่มาแต่เช้าเลยนะครับมาจองที่นั่งไปเลยเพื่อนว่านี่ออกไปจักหน่อยไปพักจะเข้าสิมานั่งถ่าเพิ่นขบวนเนี่ยเที่ยงตอนกลางคืนอีก
ย่านเสียมาย่านเสียมา
ครับ การแสดงลำตังหวายอุบลราชธานีนะครับ จากชุมชนวัดแสนสุขวารินชำราบกำลังเคลื่อนเข้ามา
ผมละซื้อมักซื้อชุมชนนะครับชุมชนแสนสุข
โรงแสดงธรรมจากศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาวัดศรีประดู่
สุดยอดอีหลีนะคะ
โอ้ยแนวเมืองสีสันกัน
มีขบวนเที่ยวไป
Community แสนสุข
แสนสุข
ต่อไปแล้วครับเด้อ
แต่เบิ่งเด้อลีลาย่างมาซื่อๆนี่สิเป็นแนวใด
นี่แหละครับข้างทางเทียน คณะที่อุบล เป็นที่สอง
So we're welcoming performance from
เทียนเมืองอุบล ถ่ายทอดอัคราโดย
Sansuk communities that put on blues and yellow,
เป็นเรื่องที่เป็น อยู่
representing auspicious colors.
ใน เป็นเที่ยว
ขอบคุณท่านกำนันลุนหงคำนะคะกำนันตำบลแสนสุขสนับสนุนรถเครื่องเสียงนี่ขนาดกำนันสนับสนุนรถเครื่องเสียง
ขึ้นไปหน้า นะครับ ถือรางวัลศิลปินแห่งชาติได้พร้อมเด้ อ
ครับ
สิเป็นแนวใด
โอ้โหสุดยอดสุดยอดซอยกันนี่ลิขอเสียงปรบมือต้อนรับกลุ่ม ชุมชนวัดแสนสุขวารินชำราบกับชื่อชุดการแสดง
ครับ
ลำตังหวายอุบล